พระพุทธเจ้าผู้เป็นศาสดาเอกของโลกเสนอ ตอนที่ สี่สิบหก เรื่อง พระราชาทูลสรรเสริญพระบรมศาสดา พระราชาปเสนทิโกศล กราบทูลพระพุทธองค์ว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ น่าอัศจรรย์นักหม่อมฉัน ไม่เคยเห็นมาเลย พระผู้มีพระภาคเจ้า ทรงทรมานได้ซึ่งบุคคลที่ใครๆทรมานไม่ได้ ยังบุคคลที่ใครๆให้สงบไม่ได้กลับสงบได้ ยังบุคคลที่ใครๆให้ดับไม่ได้กลับดับได้ หม่อมฉันไม่สามารถจะทรมานผู้ใด โดยไม่ต้องใช้อาชญาไม่ต้องใช้สัตรา แต่พระผู้มีพระภาคเจ้าทรงทรมานได้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญหม่อมฉันขอทูลลาไปในบัดนี้หม่อมฉันมีภาระมากมีกรณียะมาก พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า มหาบพิตรจงทราบการอันควรในบัดนี้เถิด พระเจ้าปเสนทิโกศลเสด็จลุกจากที่ประทับถวายบังคมพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วเสด็จหลีกไป เช้าวันหนึ่ง พระองคุลิมาน กำลังเที่ยวบิณฑบาตตามลำดับเรือนอยู่ในกรุงสาวัตถี ได้เห็นสตรีนางหนึ่งมีครรภ์แก่ กำลังยืนรอถวายอาหารบิณฑบาตอยู่ จึงเดินเข้าไปรับบาตรหญิงนั้น พอเห็นถนัดว่าเป็นองคุลิมาน ก็ตกใจวิ่งหนีไปติดอยู่ที่รั้วบ้านของตน พระองคุลิมานตามหญิงนั้นไปแล้วกล่าวสัจจวาจาว่า ดูก่อนน้องหญิง ตั้งแต่เวลาที่เราเกิดใหม่ในอริยชาติจะแกล้งปลงสัตว์จากชีวิตทั้งรู้หาไม่ได้ ด้วยสัจจวาจานี้ ขอความสวัสดีจงมีแก่ท่านและทารกในครรภ์ของท่านเถิด จบสัจจวาจาของพระองคุลิมานหญิงนั้นก็คลอดบุตรออกมาโดยง่ายดายณที่นั้นเอง พระองคุลิมานออกจากหมู่อยู่แต่ผู้เดียวเป็นผู้ไม่ประมาทมีความเพียร ไม่นานนักก็กระทำให้แจ้งซึ่งที่สุดพรหมจรรย์ อันไม่มีธรรมอื่นยิ่งกว่า ที่กุลบุตรทั้งหลายผู้ออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตต้องการ ด้วยปัญญาอันยิ่งเองในปัจจุบัน ได้รู้ชัดว่าชาติสิ้นแล้วพรหมจรรย์อยู่จบแล้ว จิตที่ควรทำได้ทำเสร็จแล้วจิตอื่นเพื่อความเป็นอย่างนี้มิได้มีอีกพระองคุลิมานได้เป็นพระอรหันต์องค์หนึ่งในจำนวนพระอรหันต์ทั้งหลาย วันหนึ่งพระองคุลิมาน เข้าไปบิณฑบาตในพระนครสาวัตถี เวลานั้นก้อนดินท่อนไม้ก้อนกรวดที่บุคคลขว้างไปไม่ว่าโดยทางทิศใดก็หวนมาตกต้องพระองคุลิมานศีรษะแตก โลหิตไหลบาดแตกจีวรฉีกขาดกลับจากบิณฑบาต ได้เข้าไปเฝ้าพระพุทธองค์ พระศาสดาตรัสว่าเธอจงอดกลั้นไว้เถิด เธอได้เสวยผลกรรมอันเป็นเหตุให้เธอหมกไหม้ในนรกก็แต่ในปัจจุบันนี้เท่านั้น ต่อมาพระองคุลิมานหลีกเร้นอยู่เสวยวิมุตติสุขได้เปล่งอุทานว่า ผู้ใด เมื่อก่อนประมาทบัดนี้ไม่ประมาท ผู้ใด ทำกรรมอันเป็นบาป แล้วปิดเสียได้ด้วยกุศล ผู้นั้นย่อมยังโลกให้สว่าง ดุจดวงจันทร์ปราศจากเมฆบางฉะนั้น ขอศัตรูทั้งหลายของเราจงฟังธรรมกถาเถิด ขอศัตรูทั้งหลายจงขวนขวายในพระพุทธศาสนา ขอมนุษย์ทั้งหลายจงคบสัตบุรุษผู้ชวนให้ปฏิบัติธรรม ขอจงคบความผ่องแผ้วคือขันติความสรรเสริญคือเมตตา ขอจงฟังธรรมตามกาล แล้วจงกระทำตามธรรมนั้น ขอผู้ที่เป็นศัตรูไม่พึงเบียดเบียนเราหรือผู้อื่นใดเลย คนทดน้ำย่อมชักน้ำไปได้ ช่างศรย่อมดัดลูกศรได้ ช่างถากย่อมถากไม้ได้ฉันใด บัณฑิตย่อมทรมานตนได้ฉันนั้น ในธรรมบทกล่าวว่า ครั้นพระองคุลิมานเปล่งอุทานแล้ว ก็นิพพานด้วยอนุปาทิเสสนิพพาน ภิกษุทั้งหลายสนทนากันในโรงธรรมว่า อาวุโส พระเถระจะไปบังเกิดณที่ใดหนอ เมื่อพระบรมศาสดาเสด็จมาจึงพากันกราบทูลถาม พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าองคุลิมานนิพพานแล้ว ภิกษุทั้งหลายทูลถามอีกว่าท่านพระองคุลิมาน ฆ่ามนุษย์มีประมาณมากมายเช่นนั้น นิพพานแล้วหรือพระเจ้าข้าพระพุทธองค์ตรัสว่าอย่างนั้น ก็เพราะความที่องคุลิมาน ไม่ได้กัลยาณมิตรสักคนหนึ่ง จึงทำบาปมีประมาณเท่านี้ในกาลก่อน แต่ภายหลังเธอได้กัลยาณมิตรเป็นปัจจัย จึงเป็นผู้ไม่ประมาท บาปกรรมนั้นอันองคุลิมานละได้แล้วด้วยกุศล แล้วพระพุทธองค์จึงตรัสพระคาถาว่า บุคคลใด ไม่ตั้งตนอยู่ในความประมาท ละบาปกรรมที่ตนทำไว้แล้วด้วยกุศล บุคคลนั้น ย่อมยังโลกนี้ให้สว่างดุจดวงจันทร์พ้นแล้วจากเมฆหมอกฉะนั้น